สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับว่างพอดี อ่า ทางบ้านออน้ำโชคเพิ่นไปตัดลำมันเนาะครับยังบ่ได้ขุดมันสิได้ขุดมื้ออื่นคือวันอาทิตย์ครับมื้อนี้เพิ่งได้พักครับท่านผู้ชมไปเหมามันเนาะครับท่านผู้ชมเป็นของเจ้าของนี่แหละครับเร่งด่วนเฮ็ดให้มันแล้ว ให้มันแบบได้เฮ็ดงาน แบบเต็มที่กับออน้ำโชคก็สิออกแล้วครับย่านแบบว่ายามสิออกมันก็ทันได้ไปกู้มันก็สิเน่าถิ่มซื่อๆก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดซอยกันเหลือให้สุดท้ายนี่แหละครับ แล้วปึ๊บก็รอแค่ออน้ำโชคออกแค่นั้นครับ วันนี้ออน้ำโชคก็อยู่บ้านทางพุ่นเด้อครับผมผมก็กลับมาอัดคลิปหาเตรียมคลิปเตรียมกล้องเตรียมกระดาษอีกครั้งเนาะครับ ถ้า บอกผิดพลาดบางใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผมเอามาตามกันต่อครับผม ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปได้ สองสามมื้อแล้วครับขอโทษขออภัยทุกท่านครับ มื้อนี้ครับมีซอสนามบินน้ำครับผมมาให้ เอฟ ซี ครับสิบบน งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันที่สิบหกเดือนสิบเดือน อ่า ตุลานี่แหละครับผมหกสิบแปดเฮาสิบบนครับ งวดว่าหันเพิ่นกะเข้าได้ครับท่านผู้ชม อาจจะเป็น เก้าเจ็ดแปดนี่แหละครับเข้าตรงๆ แต่ว่าเพิ่นเข้าแต่ หลัก สิบบนเขาแต่เจ็ดครับผมเลยออกเจ็ดแปดเพิ่นให้มาเจ็ดกับแปดกอดข้อกันมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีงวดเก่างวดใหม่เทียบมา เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับตามกันต่อเป็นคลิปแรกครับ ท้องฟ้าบรรยากาศใสๆ นี่แหละครับฝนบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วครับท่านผู้ชม ฝนหยุดตกหลายมื้อแล้ว อ่าออน้ำโชคก็ไปหาหมอ อาทิตย์ว่างหันเนาะครับวันพุธที่ผ่านมา นี่แหละครับหมอก็บอกว่า ถ้ามาอีกรอบหนึ่งวันที่สิบห้านี่ถ้ายังบ่เก็บท้องบ่ออกก็สิส่งตัวไป อ่าโรงพยาบาลหนองหานนี่แหละครับอาจจะได้พาออกหรือว่าจะได้ อิหยังก็รอติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชม รอลุ้นนำกัน นี่แหละครับ พาเอาน้ำโชคไปหาหมอแล้วแล้วปุ๊บกลับมาขุดมันต่อได้อครับท่านผู้ชมบ่ได้พักครับถ้าจะไปอัดคลิปปุ๊บนี่มันก็บ่แล้วเทียเนาะครับเขาเจ้าก็ท่าทางอู๋นำไชย นี่แหละครับผมก็เลยต้องพักคลิปไว้ นี่แหละครับเอาถ้า บ่มักหม่องใดก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้ครับท่านผู้ชมแต่ช่วงนี้ผมก็ แลหน้าแลหลังจักหน่อยเนาะครับขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับถึงใกล้สิออกแล้ว นี่แหละครับเอารอเบิ่งนำกันยาวๆครับผม อายุยังหน่อยอยู่เนาะครับจุดแนวทางตัวเลข YouTube นี่ก็ เพิ่งอายุยี่สิบกว่าปีนี่แหละครับท่านผู้ชม เริ่มต้นเร็วแน่แต่ก็ เฮ็ดบ่ได้อย่างสม่ำเสมอเนาะครับท่านผู้ชมยังบ่ได้คงที่ยังบ่แน่น ตัวนี้ก็หารายได้เพิ่มพวมลูกสิออกเนาะครับท่านผู้ชมไปขุดมัน แนวมันได้เร็วได้เก็บเร็วจั่งซี้เนาะครับท่านผู้ชม แล้ว YouTube ที่ครบเดือนครบรอบ มันก็ทันได้แน่นอนเนาะครับท่านผู้ชมยัง เริ่มเฮ็ดได้เจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือนครับผมเจ็ดเดือนนี้นี่แหละครับเพิ่งกลับมาเฮ็ด YouTube ได้เจ็ดเดือนเพราะท่านพ่อปี พ่อหยังเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมก็ เริ่มแต่อายุหน่อยๆไปเลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขเนาะครับเอาสอสนามบินน้ำนี่แหละครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่นำข้อมูลตัวเลขสอสนามบินน้ำสิบบนมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับก็ขอให้สุขโชควัดมาน้ำกันเด้อครับผม งวดที่จะมาเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ วันที่สิบเอ็ดตุลาครับผมมื้อนี้วันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกห้ามื้อครับผมเลขก็สิออกแล้ว อีกห้าวันเลขจะออก นี่แหละครับ รอลุ้นนำกัน ยาวๆไปเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยอน้ำโชคนี่เด้อครับเดี๋ยวนี้เลขเล่าอน้ำโชคกับบ่ได้ลงเลยล่ะครับท่านผู้ชม ซึ่งหายใจก็ยาก ย่างไปนิดนึงก็เมื่อยประมาณนี้เนาะครับ นอนอยู่เฮียนแหละครับท่านผู้ชมกวดเฮียนกวดหยัง อยู่ทางบ้านพู้นแหละครับ รอเบิ่งอาการเรื่อยๆถ้าออกแล้วก็สิ ไคแน่ล่ะครับท่านผู้ชม สิได้อัดคลิปอย่างต่อเนื่องให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขครับผม เบิ่งงวดอ่าเก่าที่ผมแคปในโทรศัพท์มาให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับสอสนามบินน้ำครับผม นี่คืองวดเก่าเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่ออกหกสี่หกกะมีครับผมเพิ่นกะไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่สาม สอง สี่พุ่นนะครับจนว่ามาฮอด เก้า เจ็ด แปดนี่แหละครับเพิ่นให้เจ็ดกับแปด สิบบนเข้าเจ็ดตัวเดียว แต่ว่าแปดมา ก็พอดีแหละครับกอดข้อกันมาถึงหลักหน่วยอันนี้เป็นสิบบนอย่างเดียวนี่แหละครับนี่คืองวดเก่าเด้อครับท่านผู้ชม อยู่สุดท้ายบรรทัดนี่แหละครับ นี่งวดใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชมมีแค่ สามตัวเท่านั้นสำหรับสสนามบินน้ำงวดนี้ครับ สิบบนสี่ หก เจ็ดครับผมสำหรับสสนามบินน้ำงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ เราเร็วนี้อีกห้าวันเดี๋ยวได้ลุ้นเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมากกะจัดคัดกะพานเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเด้อครับผมอยู่ที่ดวง เอฟ ซี ครับ สิมานสิปังจังใดกะ ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่าน ลองเบิ่งครับ มีเขามีหลุดแนวทางหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับ พิจารณาเบิ่งนำกัน เอฟ ซี ทุกท่านก็สิหวังสิมันหมานนำกันเนาะครับต่องวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมอู๋นำไชยก็ห่างหายไปนานสามมื้อ เต็มๆแต่ก็ยังบ่แล้วครับเขาเจ้าอ่าผมไปขุดซอยไร่หนึ่งประมาณ สี่ห้าไร่นี่แหละครับท่านผู้ชมก็แล้วแล้วเพิ่นก็เลยไถกบปลูกแต่ว่าเพิ่นปลูกนี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะครับ คือว่าเพิ่นนั่งรถเอา บ่ได้ย่างคันย่างปลูกสิซอยอยู่ครับแต่อันนี้นั่งรถปลูกมันก็นั่งได้ประมาณสามคนเพิ่นก็คบกันพอดีกับรถไถเนาะครับท่านผู้ชม คือว่าไปเที่ยวนี่ก็ หาหกคลองไปเลยครับผมว่าค่าเดียวแล้วสี่ห้าไร่ บ่พอ สองชั่วโมงครับผมแล้วเลย ผมก็เลยมาอัดคลิปต่อนี่แหละครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นจั่งสิขุดอีกไร่หนึ่ง ไร่สุดท้ายแล้ว นี่แหละครับ รอขุดรอคนขึ้นรถอย่างเดียวส่ำนั้นแหละครับอู๋นำไชย นี่แหละครับซอยงานหนักๆอย่างเดียวครับงานเบาๆก็เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็ให้อู๋นำไชยมาแบ่งเวลาเฮ็ด YouTube ก็บ่ได้ กำจัดดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าอู๋นำไชยก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับ เอาเวลา อ่าพัก YouTube ไว้ก่อนจั่งมาเฮ็ดตัวเลขนี่แหละครับคืออย่างผมจะมาอัดคลิปตั้งแต่เช้าแน่นี่เนาะครับท่านผู้ชม มันก็บ่ทัน การเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปแต่เช้าเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกครับแต่ว่าเกรงใจเพิ่นนะครับท่านผู้ชมไปเฮ็ดนำเพิ่นเนาะครับ นี่แหละครับเอาก็สิอธิบายให้ เอฟ ซี ทางช่อง อย่างเข้าใจกันเนาะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้เลยครับสิบบนสอสนามบินน้ำครับผมสี่หกเจ็ดมักกะจัดขัดกะพานสี่หกเจ็ดนี่ต้องมีให้เห็นสำหรับ เลขบนสอสนามบินน้ำนี่แหละครับ รอลุ้นได้เลยเขาเขียวเขียวได้ครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นไงครับเขียวดีบ่ครับ อยู่นี่ใกล้สีทองแล้วด้วยครับท้องฟ้าก็แจ่มใสดีขนาดครับ พูดนะครับบรรยากาศฟ้า สุดยอดเลยครับมื้อนี้สอสนามบินน้ำมาพร้อมสถิติ งวดเก่าเดินดี ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับสอสนามบินน้ำมีสถิติเทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งพร้อมครับ เอาท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ครับอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับมันมานำกันครับงวดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ